บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากเรือพระราชพิธีกับกระบวนพยุหยาตราชลมารค กระบวนพยุหยาตราคือกระบวนพระราชพิธีที่องค์พระมหากษัตริย์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดขึ้น ซึ่งกระบวนพยุหยาตราชลมารคก็คือการเสด็จพระราชดำเนินของกษัตริย์ที่จัดเป็นกระบวนโดยทางน้ำ ซึ่งมักจะจัดขึ้นในโอกาสที่ต้องเสด็จกรีธาทัพศึกสงคราม และในโอกาสพระราชพิธีต่างๆเพื่อการฝึกพลเรือรบทางน้ำ
รู้สึกซาบซึ้ง ในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงได้ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีที่อันสวยงามของเราเพื่อให้ลูกหลานของเราได้ มีวัฒนธรรมที่ดีงามสืบต่อไป
ด้วยความสนพระราชหฤทัยในประเพณีและจารีตโบราณที่ทรงคุณค่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมฟื้นฟูจารีตประเพณีนี้ในการเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้ากฐิน โดยกระบวนพยุหยาตราชลมารคตั้งแต่ปี 2502 เป็นต้นมา เรือพระราชพิธีและพระราชประเพณีกระบวนพยุหยาตราชลมารค คือความวิจิตรงดงามที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์วิถีชีวิตของคนไทยที่อยู่คู่กับสายน้ำด้วยความผูกพันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไทยเบฟขอบันทึก เรือพระราชพิธีกับกระบวนพยุหยาตราชลมารคเพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน